เราก็ต้องกินยาค่ะ ใช้เวลารักษาอยู่นานเนี่ย คือถ้าเราพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดีขึ้นเอง เราถึงบอกทุกคนว่า จริงๆชีวิตมันเป็นของเราค่ะ เราอย่าเอาความกดดันจากใครก็แล้วแต่มา ทำร้ายตัวเราเอง อันนี้คืออุทาหรณ์เลยก็ได้ จะเรียกอุทาหรณ์ก็ได้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราแล้ว แต่เราไม่ขอโทษคนอื่นนะ เราเลือกโทษตัวเองเพราะว่า มันไม่มีใครบอกให้เราเครียดนี่ มันไม่มีใครมาบอกว่าคุณต้องเป็นทุกข์ หรือคุณต้องกังวล หรือคุณต้องนู่นนี่นั่น อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราเป็นเองโดยอัตโนมัติ หรืออะไรก็แล้วแต่ ความคิดของตัวเราเนี่ย เราไม่สามารถหยุดตัวเองได้ จนมันลุกลามมาจนถึงแบบกลายเป็นว่าเราเป็นไทรอยด์ คือเราไปถามหมอมาไง แบบหมอก็บอกว่าอะถ้าครอบครัวไม่ได้มีแบบป่วยโรคเนี้ย ก็คือมันเกิดมาจากความเครียด อาหารการกินมันก็มีส่วนนะคะทุกคน แล้วคุณรู้ไหมว่า สาเหตุต่อไป โรคต่อไปที่มันจะนำพาคุณไปเนี่ย คือโรคอะไร คือโรคซึมเศร้าค่ะ เพราะว่าคุณเครียดมากๆ เวลาที่เราเครียดมากๆเนี่ย คือสารในสมองของเราอ่ะ มันจะหลั่งสารอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่ามันจะมีสารอะไรของมันอ่ะ ที่แบบหลั่งออกมาพอมันผ่านไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วแบบเรายิ่งเราไม่รู้ตัวว่าเราอ่ะ เป็นไทรอยด์ใช่ไหมหรือต่อให้เรารู้ตัว และถ้าเราไม่รักษา เราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่า เป็นซึมเศร้าค่ะ ต่อให้เรารับประทานยาเราก็เป็นซึมเศร้าได้ เพราะว่าซึมเศร้ามันเกิดมาจากความเครียด ความวิตกกังวล ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ คือมันเกิดได้หลายสาเหตุหลายปัจจัยอย่างที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้ มันมีหลายสาเหตุมาก คืออธิบายไปนะ ก็คือแบบยาวอ่ะ มันไม่ได้แบบมีจบแค่นี้หรอก เพราะฉะนั้นเราเลยบอกทุกคนว่าชีวิตนี้มันเป็นของเรานะคะ อย่างวันหนึ่งถ้าเรากลายเป็นผู้ป่วย นอกจากจะเป็นโรคทางกาย เป็นไทรอยด์แล้ว อย่างเราเนี้ย เป็นไทรอยด์แล้ว ยังเป็นซึมเศร้าอีกอย่างเงี้ย คือแบบ มันก็ค่อยๆลุกลามไปเรื่อยจนกลายเป็นว่าโรคสองโรคเนี้ยมันเชื่อมโยงกัน ก็คือถ้าไทรอยด์ดีซึมเศร้าก็จะดี แต่ถ้าไทรอยด์ไม่ดีซึมเศร้าก็จะไม่ดีไปด้วย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความเครียดของเราเอง ความคิดมาก และการนอนหลับ ถ้าเรานอนหลับเพียงพอ พักผ่อนเพียงพอ และไม่กังวลไม่คิดมาก ไทรอยด์ก็จะไม่กำเริบ ซึมเศร้าก็จะไม่กำเริบ นี่คือความเชื่อมโยง อันนี้เราก็พูดถึงเรื่องโรคเฉยๆนะ แต่ว่าเราแค่อยากให้ทุกคนอะแบบ มองว่าชีวิตเนี้ยมันคือของเราค่ะ เพราะว่าเอาเราเป็นตัวอย่าง เป็นอุทาหรณ์ก็ได้ว่าการใช้ชีวิต อยู่บนความคาดหวังหรือการกดดันตัวเองมากเกินไป มันก็เป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเราเอง แล้วอย่างที่เราบอกว่าพอเราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยว่าแบบ คือบางครั้งอะเราแค่รู้สึกว่าการที่เราถ้าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว เราจะทำตัวเหมือนคนเห็นแก่ตัวเราก็จะรู้สึกไม่ดี แต่สุดท้ายเนี่ย ผลกระทบอะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับใครเลยอะดิ มันเกิดกับเราไง แล้วถ้าวันหนึ่งเราต้องมานอนแบบนี้ คนที่เจ็บป่วยคือใคร คือเรา คนที่เป็นทุกข์ทรมานคือใคร ก็คือเราอีก เหมือนที่แม่เราอย่างเงี้ย เขาทุกข์เขาเจ็บเขาอะไรยังไงอย่างเงี้ย เราเองเราก็ได้แต่แบบรู้สึกแย่ แต่ว่าถามว่าเราเจ็บกับเขาหรือเปล่า ก็ไม่ เราพูดถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าวันเนี้ยคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่รักตัวเอง หรือคุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ใช่ของคุณน่ะ เราอยากให้คุณลองมองอีกมุมนึงค่ะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือก ว่าชีวิตคุณน่ะจะ